ทางการเมืองตั้งแต่ปี 2563 นะคะ และวันนี้พวกเราก็จะมายื่นหนังสือ และในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะอ่านแถลงการณ์แล้วก็หนังสือที่จะยื่นให้กับทางอัยการนะคะ ในการที่จะให้ยุติคดีนะคะ เรื่องของให้ยุติการดำเนินคดีทางการเมือง เนื่องจากการดำเนินคดีไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เรียนอัยการสูงสุด จากการติดตามของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ตั้งแต่เริ่มการชุมนุมของเยาวชนปลดแอก เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2567 มีประชาชนที่ถูกดำเนินคดีจากสถานการณ์ชุมนุม และการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองไปแล้วอย่างน้อย 1,947 คน ในจำนวน 1,268 คดี ในจำนวนนี้เป็นเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี จำนวน 286 ราย ใน 217 คดี สำหรับสถิติการดำเนินคดี แยกข้อกล่าวหาสำคัญได้แก่ 1. ข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย 263 คน ในจำนวน 288 คดี 2. ข้อหายุยงปลุกปั่น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย 147 คน ในจำนวน 45 คดี 3. ข้อกล่าวหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย 1,469 คน ในจำนวน 664 คดี นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2563 ที่เริ่มมีการดำเนินคดีข้อหานี้ต่อผู้ชุมนุมและทำกิจกรรมทางการเมือง 4. ข้อหาตามพรบการชุมนุมสาธารณะ มีผู้ถูกกล่าวหา อย่างน้อย 179 คนในจำนวน 91 คดี 5. ข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์ มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย 197 คน ในจำนวน 215 คดี 6. ข้อหาละเมิดอำนาจศาลอย่างน้อย 43 คนใน 25 คดี และคดีดูหมิ่นศาลอย่างน้อย 13 คนใน 10 คดี จากจำนวนคดี 1,268 คดีดังกล่าว มีจำนวน 494 คดีที่สิ้นสุดไปแล้ว เท่ากับยังมีคดีอีกกว่า 774 คดี ที่ยังดำเนินการอยู่ในกระบวนการชั้นต่างๆ ซึ่งอยู่ในกระบวนการทำงานของพนักงานอัยการ เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน ซึ่งเป็นการรวมตัวของกลุ่มบุคคล เพื่อรณรงค์เรื่องสิทธิแรงงาน สิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตย เห็นว่าการดำเนินคดีกว่า 774 คดี ซึ่งยังไม่ถึงที่สิ้นสุด ท่านในฐานะพนักงานอัยการ มีบทบาทอย่างยิ่งต่อการดำเนินคดีและการรักษาความเป็นธรรม ทั้งนี้เนื่องจาก 1. คดีการเมืองกว่า 774 คดีนั้น ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งสืบทอดอำนาจมาจากรัฐบาลเผด็จการ และเกิดจากมูลเหตุความเห็นที่แตกต่างทางการเมือง การแสดงออกทางการเมือง และความขัดแย้งทางการเมือง ไม่ใช่คดีที่เกิดจากความตั้งใจที่จะเป็นอาชญากร ต้องการก่อการร้าย หรือความไม่ปลอดภัยขึ้นในสังคม ในขณะที่ปัจจุบันพรรคแกนนำรัฐบาลได้เปลี่ยนผ่านเป็นพรรคของประชาชน คดีความทางการเมือง ซึ่งเกิดจากการชุมนุมทางการเมือง หรือการแสดงออกทางการเมือง ที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาตั้งแต่ปี 2563 จึงสมควรได้รับการแก้ไขผ่านกระบวนการยุติธรรม 2. คดี 428 คดีจาก 771 คดีนั้น เกิดขึ้นจากคดีฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่มีนาคม 2563 ซึ่งในห้วงเวลาดังกล่าว สถานการณ์โรคระบาดที่แพร่หลายมีประชาชนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก การได้รับวัคซีนที่ล่าช้า การควบคุมโรคในการปิดสถานที่ต่างๆ ซึ่งส่งผลต่อการทำมาหากิน เศรษฐกิจสังคมของประชาชน ทำให้ประชาชนออกมาชุมนุมจำนวนมาก การชุมนุมเป็นเพียงไม่กี่หนทางที่จะสื่อสารต่อผู้มีอำนาจปกครองบ้านเมือง และเนื่องจากมีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทำให้ประชาชนถูกจำกัดเสรีภาพในการชุมนุมณขณะนั้น และทำให้ถูกดำเนินคดี และถูกสลายการชุมนุม หากสังคมอยู่ในภาวะปกติ คดีดังกล่าวย่อมไม่เกิดขึ้น ในขณะที่ปัจจุบันสถานการณ์โรคระบาดได้ผ่อนคลายลงกลับคืนสู่สถานการณ์ปกติแล้ว แต่ประชาชนที่ออกมาเรียกร้องทางการเมือง กลับต้องแบกรับภาระคดีต่อไปทำให้ต้องเสียทั้งเงินและเวลาในการต่อสู้คดี เช่นเดียวกับหน่วยงานของรัฐ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ พนักงานอัยการ และศาลยุติธรรม ที่ต้องเสียเวลาดำเนินคดีนับร้อยคดี โดยไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ 3. การดำเนินคดีทางการเมืองนั้นละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพในการชุมนุมของประชาชนตามกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมืองข้อ 19 และข้อ 21 และเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ และส่งผลต่อประชาธิปไตย ซึ่งไม่มีผลดีต่อสังคม และพัฒนาให้มีการเคารพความเห็นที่แตกต่างและหลากหลายมิใช่การใช้อำนาจดำเนินคดีต่อประชาชน 4. การดำเนินคดีต่อเยาวชน 286 คน ที่แสดงออกทางการเมืองนั้นไม่เป็นผลดีต่อเยาวชนและสังคมโดยรวม เพราะเด็กนั้นย่อมมีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วม สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา และสิทธิที่จะได้รับการปกครองการคุ้มครอง การดำเนินคดีต่อเยาวชนเพียงเพราะการแสดงออกทางการเมืองนั้น จึงขัดต่อหลักการประโยชน์สูงสุดของเด็กและละเมิดต่ออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก 5. เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนเห็นว่า พนักงานอัยการเข้ามามีบทบาทอย่างมีนัยสำคัญในการใช้อำนาจตามมาตรา 21 พระราชบัญญัติองค์การอัยการและพนักงานอัยการ พ.ศ. 2553 มีคำสั่งไม่ฟ้องคดีฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินกว่า 63 คดี ซึ่งเป็นการใช้อำนาจในเชิงบวก ให้ความเป็นธรรมต่อประชาชน และเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน จึงขอให้ท่านพิจารณาสั่งไม่ฟ้อง ไม่ยื่นคำร้อง ไม่อุทธรณ์ไม่ฎีกา ถอนฟ้อง ถอนคำร้อง ถอนอุทธรณ์และถอนฎีกา คดีซึ่งเกิดจากการชุมนุมทางการเมือง หรือการแสดงออกทางการเมือง 774 คดีที่ยังไม่ถึงที่สุด เนื่องจากการดำเนินคดีของทางการเมืองต่อไปนั้น ไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน ตามมาตรา 21 พระราชบัญญัติองค์การอัยการและพนักงานอัยการ พ.ศ. 2553 ทั้งนี้นอกจากการไม่ดำเนินคดีทางการเมือง จะทำให้หน่วยงานของรัฐมีเวลาดูแลประชาชนได้เพิ่มมากขึ้น ยังมีบทบาทช่วยให้คลี่คลายความขัดแย้งในทางการเมืองซึ่งดำรงอยู่มายาวนาน การคืนความปกติสุขให้แก่ประชาชน เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน อย่างแท้จริง ด้วยความเคารพต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน นี่คือหนังสือที่วันนี้พวกเราจะมายื่นที่สำนักอัยการแห่งนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ยุติคดีอย่างที่ปรากฏที่เราได้สื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ทางตัวแทนของสำนักงานอัยการก็มารอรับหนังสือเราแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยนะคะ
ก็จะเป็นการยื่นหนังสือซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ตัวแทนจากเครือข่ายเพื่อการเมืองหนึ่งคนนะคะเข้าไปยื่นก็คือจะไม่ออกมารับด้านนอกนะ แต่ทางเครือข่ายก็ พยายาม จะเรียกร้องให้มีเจ้าหน้าที่ออกมารับด้านนอก
ขณะนี้นะคะ ตัวแทนบอกว่าขอตัวแทนหนึ่งคนเดินรับหนังสือ ทางตัวแทนเอง เรียกร้องให้เดินออกทางออกมารับด้านนอกนะคะไม่ทราบว่าจะออกมารับด้านนอกได้ไหม
ขอบคุณค่ะแฟน นินจานินจา ขอบคุณค่ะ
ไม่ทราบว่าการเดินทางออก
ก็เป็นช่วงของการอ่านแถลงการณ์ก่อนที่จะไปยื่นหนังสือนะครับ
หรือเปล่านะคะดูกันยาว
ก็จะมีตัวแทนที่เข้าไปยื่นหนังสือด้านในนะครับ ไม่มีตัวแทนของเจ้าหน้าที่
ประชาชนซึ่งก็อยู่
ใน
นี้นะคะ
ในองค์กรแนว
ตัวแทนออกมาแล้ว
สำนักงานอัยการ
ร่วมของ
นะคะแต่ทำไมไม่ยอมออกมารับนะคะ
สูงสุดที่จะมารับหนังสือด้านนอกนะครับก็ได้
23 ก็
เชิญให้กับตัวแทน
ยื่นหนังสือที่สำนักอัยการสูงสุด
ของ เครือข่ายนิรโทษกรรม และก็เครือข่ายแรงงานนั้นไป
เพื่อขอให้ยุติการดำเนินคดีทางการเมืองเนื่องจาก
ยื่นหนังสือกันภายในนะครับ
ขณะนี้ขอตัวแทนหนึ่งคนนะคะเข้าไปยื่นหนังสือนะคะ
ไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะซึ่งก็ ทาง
ทางอัยการนะคะ ไม่ได้เดินทางออกมารับหนังสือค่ะ
สำนักอัยการสูงสุด ไม่มีเจ้าหน้าที่ออกมารับหนังสือแต่ให้ตัวแทนเข้าไปซึ่งก็เป็นคุณไหมนะคะ ธนพรวิจารณ์จากเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนหนึ่งในองค์กรแนวร่วมของเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนซึ่งเข้าไปพร้อมกับคุณเอกชัยเหลืองกังวานนะคะ
ขณะนี้นะคะด้านในก็จะเป็นการยื่นหนังสือกันด้านใน
ก็ไปยื่นหนังสือ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสายไมค์กันนิดนึงนะครับ
เครือข่าย
เพราะว่า
เรื่อง ขอให้ยุติการดำเนินคดีทางการเมืองเนื่องจากการดำเนินคดีไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ
เราจะใช้เฉพาะในช่วง แถลงเนาะก็ให้เห็นบรรยากาศกันตอนนี้เลย
นี่เป็นกิจกรรม ต่อเนื่องนะคุณผู้ชมที่มีมาตั้งแต่วันที่
คงต้องใช้ไวเลสแล้ว เพราะว่าการใช้ไมค์นั้นก็อาจจะ
1 กุมภาพันธ์หลังจากที่มีการเปิดแคมเปญของเครือข่ายนิรโทษกรรม
ข้อหานะคะ
ยุ่งยากกันนิดนึง
ประชาชน
เนี่ยมี
นะครับ
ความรักนะคะ
ทั้งหมด 6 ข้อหา
สวัสดีคุณฮาฮาแสนสนุกคุณไอริครับ
ของน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำก็มี
ประชาชนด้วยนะคะ ซึ่งตั้งแต่
คุณบัญชาสวัสดีครับ
มี การล่ารายชื่อพี่น้องประชาชน
ตามมาตรา ตามกฎหมายนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112มีผู้กล่าวหาอย่างน้อย
คุณมานพครับคุณ 5G นะครับเดี๋ยวเรามา
263 คน
ดูในเนื้อหา
ในจำนวน
รายชื่อแล้ว
288
ที่
ค่ะ
คดี 2 ข้อหายุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
แถลงกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่มีการ
116 มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย
ยื่นหนังสือเรียบร้อยแล้วเนาะ
147 คนในจำนวน 45 คดีนะคะ
กว่านะคะยังไม่นับรวมยอดที่มีการไปตั้งบูธตั้งโต๊ะ
3 ข้อหาฝ่าฝืนพรบฉุกเฉิน มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย
ถ้าเราจะจำได้เป็นรถของเธอทั้งรักเธอคุณผู้ชมที่จะ
1,469 คนในจำนวน 664 คดี
ไป
นับตั้งแต่เดือนกุมภาคม 2563 ที่เริ่มมีการดำเนินคดี
ตั้งโต๊ะ ให้ประชาชนร่วมลงชื่อซึ่งวันนี้เลอทั้งรักเธอนะจะไปที่หอชลบุรีนะคะจาก
ข้อหานี้ต่อผู้ชุมนุมและทำกิจกรรมทางการเมืองค่ะ
ไทยแล้วก็น้องๆทะลุฟ้า
4 นะคะข้อหาตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะปี 60 ถูกกล่าวหาอย่างน้อย
ไปร่วมล่ารายชื่อพี่น้องประชาชน ส่วนกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ทางเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนนำโดย
179 คนในจำนวน 91 คดี
ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็
5 ข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย
ได้มายื่นขอประกันตัวชุดใหญ่นะคะสำหรับนักโทษทางการเมืองผู้ต้องขังทางการเมืองวันนี้มีการยื่นประกันไปแค่
197 คน นับ 91 คนในจำนวน 215 คดีนะคะ 6 ข้อหาละเมิดอำนาจศาล อย่างน้อย 43 คนใน
3 รายนะคะเมื่อวานมี 2เท่ากับว่ารวมเป็น 15ราย
25 คดีและ ดูหมิ่นศาลอย่างน้อย 34 คนในจำนวน 10 คดีค่ะ
มีทั้ง ศาลอาญารัชดา ศาลอาญากรุงเทพใต้แล้วก็ศาลจังหวัดเชียงรายซึ่งมีมัด
อันนี้คือข้อกล่าวหานะคะ อันนี้คือ ข้อกล่าวหานะคะส่วนคดีที่
นะคะ ดำเนินคดีแล้วก็ถูกสั่ง
ผู้ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
จำคุกรวม
กำลังถูกดำเนินคดีอยู่ขณะนี้
50 ปี ชนสำหรับนะคะซึ่งทางศูนย์ทนายก็มีการยื่นประกันตัวด้วย เราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าวันนี้จะได้รับประกันตัวกี่รายนะคะ
จากจำนวน 1,268 คดีดังกล่าวนะคะมีจำนวน 494 คดี
หรือว่า จะไม่ได้เลยหรือว่าอย่างไรนะคะ ก็ต้องรอดู แต่ส่วนช่วงบ่ายค่ะทางเครือข่ายเพื่อการนำโดย
ที่ถึงที่สุดแล้วเท่ากับว่ายังมีคดีเหลืออีก
คุณไหมธนพรพิลาจากเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิมนุษยชนก็
774 คดีที่ยังดำเนินคดีอยู่ใน
มายื่นหนังสือที่สำนักอัยการสูงสุดเพื่อให้ยุติการดำเนินคดีทางการเมืองหรือว่า
กระบวนการชั้นต่างๆซึ่งอยู่ในกระบวนการทำงานของพนักงานอัยการค่ะ เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิมนุษยชน
ไม่สั่งฟ้องส่วนคดีการเมืองที่ยังค้างอยู่นะคะ
เพื่อสิทธิประชาชน ซึ่งได้รวมตัวกัน
ก็เนื่องด้วยจากการติดตามของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
ของกลุ่มบุคคลเพื่อรณรงค์ สิทธิแรงงานสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย
ตั้งแต่เริ่มการชุมนุมของเยาวชนปลดแอกนะคะเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 จนถึง
เห็นว่าการดำเนินคดี กว่า
31 มกราคมปี 67 นะคะ
774 คดีซึ่งยังไม่ ที่สุดนั้นท่านในฐานะอัยการมีบทบาทอย่างยิ่งนะคะต่อการดำเนินคดีและรักษาความเป็นธรรม
มีประชาชนที่ถูกดำเนินคดีจากสถานการณ์ชุมนุมและการแสดงออกความคิดเห็นทางการเมือง ไปแล้วอย่างน้อย 1,947 คน
วันนี้นะคะ
ในจำนวน
ทางเครือข่ายจึงเดินทางนะคะมายื่นเพื่อให้
นี้นะคะ 1,268 คน เป็นเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า
ทางอัยการนะคะ
18 ปี นะคะจำนวน 286 รายใน 217 คดีสำหรับสถิติการดำเนินคดีนะคะ ซึ่งศูนย์ทนายความก็ได้แยกตามข้อ สำคัญได้แก่ 1. ข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 นะคะมีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย 263 ราย ในจำนวน 288 คดี
คดีการเมือง
แล้วก็
มีกว่า 774 คดีส่วนใหญ่เกิดขึ้นในสมัยของ
ข้อหายุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 100 มีผู้
รัฐบาลประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งสืบทอดอำนาจมาจากรัฐบาลเผด็จการและเกิดจาก
อย่างน้อย 147 คนในจำนวน 45 คดีนะคะ แล้วก็ข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
มูลเหตุความเห็นที่แตกต่างทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองและความขัดแย้งทางการเมือง
มีผู้ถูกกล่าวหาอย่างน้อย 1,174 คดี
ไม่ใช่คดีที่เกิดจากความตั้งใจเป็นอาชญากร
ที่ เริ่มมีการ
ต้องการก่อเหตุร้ายหรือความไม่ปลอดภัยให้กับสังคม
การเมือง